สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นกับท่านนะคะ และที่สำคัญท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย ใช้คำว่าชีพจรลงเท้า มีการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ และมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น มีการติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัว บางท่านจะได้รับหนังสือสำคัญสำคัญ การเงินของท่านก็ไม่ธรรมดานะคะ ที่จริงการเงินไม่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ย้ายนะ แต่ว่าอยู่ในช่วงจังหวะเดียวกันพอดีนะคะ การเงินนี่เป็นดาวอีกดวงหนึ่ง แต่จะมาหนุนนำสิ่งดีๆ นำเงินมาให้กับท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะบอกควบคู่กันไปนะคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ถ้าจะมีโชคมีลาภหรือไม่ มารับฟังกันได้เลยค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หนึ่งเดือนเต็มค่ะ และเป็นเดือนแห่งการติดต่อผู้คน การติดต่อประสานงานการพบปะผู้คน เป็นเดือนแห่งการเดินทาง เหมาะแก่การสะสางหรือว่าเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวบ้านมรดกทรัพย์สิน ถ้ามีเรื่องอึดอัดใจ ไม่คุยกันกับญาติพี่น้องกับคนในครอบครัว หรือมีเพื่อนสนิทที่คุ้นเคยกันนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่ ช่วงนี้เหมาะแก่การหันหน้าเข้าหาการพูดคุยกันในสิ่งที่เป็นปัญหานะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ จะเป็นผลดีกับท่าน หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดกต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงเรื่องรถด้วยนะคะ ถ้าท่านอยากจะทำหนังสือสัญญาอะไรก็ตามได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้ท่านจัดการกับทุกๆเรื่องในช่วงนี้ได้เลยค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะ เพราะว่าปัญหาเหล่านี้นะคะ ปัญหาต่างๆที่บอกมาจะมีทางแก้ทางออก เหมาะแก่การจัดการเรื่องบ้านรถที่ดินมรดกทรัพย์สิน ปัญหาที่ยืดเยื้อคาราคาซัง ท่านจะแก้ไขได้นะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรให้ทำเลยค่ะ ช่วงนี้สำหรับเรื่องที่แนะนำมาตั้งแต่ตอนต้นถ้าตรงกับท่านนะ ช่วงนี้จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นทั้งเรื่องบ้านคนรอบข้าง และเรื่องของการเงินแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ท่านจะเกิดความมั่นคงมากขึ้นค่ะบ้านรถที่ดินทรัพย์สินจะให้โชคให้ลาภ มีโชคลาภจากการพูดคุย นะคะมีข่าวดีจากการเดินทางท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดตัวแทนเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโอ้โหช่วงหนึ่งเดือนนี้โดดเด่นมากๆอาจจะซ่อมแล้วขายต่อนะคะโดดเด่นนะหากตรงกับท่านท่านจะต้องขยับหาทางติดต่อลูกค้านะคะติดต่อลูกค้าเก่าและออกบูธเพื่อหาลูกค้าใหม่ควบคู่กันไปด้วยดาวมากระตุ้นการเดินทางและการติดต่อผู้คนแม้แต่การยื่นเอกสารสำคัญการพูดคุยท่านจะต้องลุยให้เต็มที่ ดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่ง หรือว่าภพเรือนสหชะ แต่มาจากเรือนพันธุหมายถึงการเดินทางการติดต่อนะคะเรือนพันธุก็หมายถึงคนในครอบครัวทรัพย์สินมรดกต่างๆบ้านรถที่ดินนะคะการร่างหนังสือสัญญาเหมาะค่ะการพูดคุยเหมาะ นะคะเพราะว่าดาวพุธก็ย้ายมาให้โชคให้ลาภท่านเช่นเดียวกัน ที่สำคัญอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นเช่นจู่ๆคนที่ท่านรู้จักก็ติดต่อมาเพื่อชักชวนท่านไปทำงานหรือว่าโปรเจกต์บางอย่างร่วมกันชั่วคราวมีการเดินทางระยะใกล้ๆแบบไปกลับไปกลับบ่อยขึ้นมีคำว่า รีบเร่งปุบปับฉับพลันนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากคนรู้จัก ได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นเช่นได้รู้จักหรือว่าได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะคนเก่าจะหายหน้าหายตาไปคนใหม่ๆจะเข้ามาแทนมี connection เพิ่มขึ้นพบช่องทางการทำงานเพิ่มนะคะ หรือในบางท่านก็อาจจะพบช่องทางการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดธุรกิจต่อยอดงานก็ได้ค่ะเหมาะแก่การเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าโปรโมทสินค้านะคะ และที่สำคัญเป็นช่วงที่ ท่านพลิกแพลงคำพูดเก่งมีลูกล่อลูกชนพูดจาน่าฟังพูดอะไรออกไปคนฟังเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดพูดจาคล่องแคล่วลื่นไหล พูดเรื่องงานได้งานพูดเรื่องเงินได้เงินนะคะนักขายบอกได้เลยว่าท่านจะต้องขายไปวางแผนกับการขายไปช่วงนี้เราจะโดดเด่นนะคะ ขายเก่งนะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทำเงินนะคะอย่าขายแบบเก่าๆเดิมๆท่านจะต้องคิดหาวิธีช่วยกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆคิดแบบแปลกๆแปลกใหม่ไม่ซ้ำกับเจ้าอื่นเพราะนอกจากยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้นแบบน่าใจฟูแล้วนะคะท่านยังจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้ลูกค้ารายใหม่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มด้วยแต่มีข้อแม้นะคะว่าไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือว่าทำงานอะไรก็ตามท่านจะต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาห้ามเอารัดเอาเปรียบลูกค้าเด็ดขาดนะคะ ถ้าท่านใจดีซื่อสัตย์ลูกค้าก็จะให้ใจท่านตอบแทนกลับมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บางท่านได้เพื่อนบ้านใหม่ด้วยนะช่วงนี้เช่นท่านย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยเพราะว่าย้ายงาน นะคะได้งานใหม่ ได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆบรรยากาศรอบๆที่อยู่อาศัยบรรยากาศในการทำงานเปลี่ยนไปบางท่านนะคะไม่ได้ย้ายงานยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายบ้านยังอยู่ที่เดิมแต่ข้างบ้านมีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะคะก็มีแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำว่าสิ่งใหม่ๆท่านจะได้สัมผัส ภายในหนึ่งเดือนนี้ค่ะเช่นได้ทำโปรเจกต์ใหม่ได้เพื่อนใหม่นะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่ง ท่านยังไม่เคยได้มาก่อน ได้ไปสถานที่ใหม่ๆไปแล้วใจฟูมีความสุขได้รับพลังงานดีๆจากการเดินทางนะคะได้เดินทางท่องเที่ยวมีการติดต่อพูดคุยกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จัก แต่ว่าไม่ได้เจอกันมานานไม่ได้พูดคุยกันมานานความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นบางท่านก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ได้โชคได้ลาภจากการเดินทางมีดวงได้เงินที่ท่าน ไม่เคยคิดว่าจะได้ด้วยนะคะได้มาแบบปุบปับฉับพลันได้มาแบบ ที่คือพูดได้ง่ายทำเต็มที่แหละแต่เลิกหวังเพราะมันยากเหลือเกินคงไม่ได้อ่ะอยู่ๆได้มานะคะท่านทำงานเก่งหาเงินคล่องถ้ากำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดมักจะได้มา บางครั้งมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินด้วยนะคะนักรีวิวอินฟลูเอนเซอร์ลูกค้าจะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มขึ้น จ้างรีวิวสินค้าเพิ่มขึ้นถ้าตั้งใจที่จะทำเรื่องขอกู้ขอยืมเงิน จากสถาบันการเงินต่างๆญาติพี่อาจจะสำเร็จญาติพี่น้องก็จะให้การช่วยเหลือถ้าอยู่ห่างไกลกันกับญาติพี่น้องจะมีเหตุการณ์ท่านได้พูดคุยกันกับญาติพี่น้องหรืออาจจะท่านอาจจะได้เดินทางนะคะเพื่อพบปะญาติพี่น้องเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ เหมาะแก่การติดต่อผู้คนทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงการเงินด้วยถ้ามีโอกาสได้เดินทางให้เดินทางอย่าอยู่นิ่งๆเด็ดขาดนะคะถ้าสมมุตินะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านทำแต่ว่างานนี้ท่านจะต้องออกเดินทาง อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงานแทนคนอื่นหรือว่าอาจจะเป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้อย่าปฏิเสธนะคะให้ท่านรับโอกาสนี้เอาไว้ ถ้าออกงานสังคมได้ยิ่งดี มีโอกาสได้ออกงานสังคมให้ออกงานสังคมได้เลยอย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะ อยากทำอะไรให้รีบทำอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายผู้คนเพราะการที่ท่านได้พบปะผู้คนได้พูดคุยกับผู้คนเยอะๆท่านจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนค่ะ ไอเดียใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยภาพรวมนะคะการที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ชาว ลัคนาและชาวราศีพฤษภท่านจะโดดเด่นมากๆอ่ะแถมให้นะ หนึ่งเรื่องที่โดดเด่นก็คือว่า อ่ะเรื่องการเดินทางแต่อีกสองเรื่องจะแถมให้ก็คือว่าเรื่องบ้าน และเรื่องเงิน อ่ะการเดินทางหนึ่งนะคะบ้านที่ดินทรัพย์สินสองข้อสามนะคะเงิน มีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองทุกรูปแบบมีโชคลาภจากการเดินทาง สามเรื่องนี้โดดเด่น แต่หนึ่งสิ่งที่จะให้โชคให้ลาภก็คือการเดินทางและการลงมือทำโชคลาภส่วนหนึ่งมาจากตัวของท่านด้วย ฉะนั้นท่านจะต้องขยับอย่าอยู่นิ่งๆ มีเป้าหมายให้พุ่งชน อย่าแค่มีเป้าหมายแต่ไม่ทำนะคะ มีเป้าหมายให้ลงมือทำเหนื่อยทำเถอะค่ะ แล้วท่านจะสำเร็จ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ